อุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตนะครับเราเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าได้สเปคดีขึ้นตอบโจทย์การใช้งานนะครับแต่ผมเองก็ไม่คิดว่าในฝั่งของพวกโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะมีตัวเครื่องที่ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ได้ Windows สิบ อัปเดตเป็น สิบเอ็ด ได้ตัวแท้เลยนะครับผมพร้อมกับ Microsoft Office ออกไปใช้งานกัน แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ และอยู่ที่นี่เลยกับตัวของ Infinix INBOOK X สอง เครื่องนี้ครับ ยกฝาปุ๊บเปิดติดปั๊บนะครับเข้าใช้งานนี่เลยครับ Windows แท้วัสดุแบบนี้ครับ ราคาหมื่นกว่าบาท สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมพัดจาก droidsans ถ้าพูดถึงชื่อของ Infinix หลายคนก็คงจะคุ้นเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนมากกว่า อาจสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมมีโน้ตบุ๊กด้วยเหรอ INBOOK มันคืออะไรนะครับ หลายหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีรีวิวตัวของ INBOOK X หนึ่ง ไปแล้ว นั่นก็คือโน้ตบุ๊กจาก Infinix นะครับ ตัวแรกที่วางขายไป โดยรุ่นที่แล้วนะครับก็เห็นว่าทำยอดขายติดอันดับหนึ่งครับในช่วง Mega Sale บน เจ ดี Central ด้วย เดี๋ยวคราวนี้มาลองดูกันครับว่าเจ้า Infinix INBOOK X สอง เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นแรกยังไง และก็ราคาคุ้มค่าเหมือนเดิมหรือเปล่า คือต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้ลองสัมผัสตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เช็คเรื่องของงานประกอบดีไซน์ต่างๆ ก็ไม่ได้คิดว่ามันคือ Infinix นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัววัสดุนะครับเป็นโลหะ งานประกอบก็ดูเนี้ยบ เนี้ยบกว่าตัวแรกอีก <laughs> เนี่ยครับ คือทุกชิ้นทุกส่วนลองจับไปนะครับ เฮ้ยโอเคนะครับ เก็บงานดีมาก ฝาพงฝาพับนะครับเนี่ยเรียบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แม้แต่ส่วนที่แบบมีการเคลื่อนไหวก็ตาม เรียกว่าด้วยวัสดุงานประกอบแบบนี้นะครับ แต่ราคาเริ่มต้นของเจ้า Infinix INBOOK X สอง นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือมันถูกกว่าแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟนหลายรุ่นอีกนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ได้เป็นโน้ตบุ๊กพร้อมใช้งานเลยนะครับ ซึ่งตัวที่เรามาทดสอบกันในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นสเปคตัว Core ไอ เจ็ด แน่นอนว่าไอ้ตัวเนี้ยราคามันจะขึ้นไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แต่ว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือ Core ไอ สาม ที่ได้body port ต่างๆ แล้วก็วัสดุเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับยังคงคล้ายกับตัว เอ็กซ์ วัน แต่ว่ามีการเก็บรายละเอียดเรื่องของวัสดุแล้วงานดีขึ้นนะครับ จากดีไซน์ของรุ่นแรกที่ขอบตัวเครื่องจะเป็นลักษณะเหลี่ยมนะครับ รอบนี้ Infinix INBOOK X สอง นะครับมาพร้อมกับการเก็บงานบริเวณขอบนะครับโค้งมนสวยงามขึ้นกว่าเดิม ที่ชอบคือมีการใส่ลูกเล่นนะครับที่บริเวณฝาหลังนะครับเป็นโลหะขัดเงานะครับด้านบนแบบ frosting นะครับให้ความสวยงามแล้วก็มีลักษณะลวดลายของโลหะอยู่เรียกก็เป็นการออกแบบฝาหลังให้มีลักษณะแบบ two-tone นั่นเองครับเพิ่มมิติความน่าสนใจให้กับตัวเครื่อง ในส่วนของ balance ตัวเครื่องก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมอย่างเช่นเรื่องของการวางเอาไว้นะครับ บางทีต้องการจะเปิดมาใช้งาน ก็สามารถวางตัวเครื่องบนโต๊ะ แล้วก็เปิดฝาด้วยมือได้แบบนี้นะครับ ก็ช่วยมีความสะดวกในการเปิดใช้งานมากขึ้น แล้วก็พอเปิดฝาขึ้นมา หน้าจอก็ติดพร้อมใช้งานนะครับ ภายในเวลา สอง วินาทีเท่านั้น ส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าขนาดของปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยใหญ่นะครับ พิมพ์มันมือมากๆ เพราะว่าตัวไซส์นี่มันมาแบบ full size เต็มขอบเลยทีเดียวนะครับ แถมยังมีตัวของไฟนะครับ แอล อี ดี backlit นะครับ ให้ใช้งานเวลาอยู่ในที่แสงน้อยหรือมืดๆได้นะครับ ซึ่งบางคนถ้าเกิดมองที่ตัวคีย์บอร์ดแล้วจะแอบสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ก็ปุ่มไฟ backlit มันคือบริเวณของ เอฟ สาม หรือเปล่านะครับทำไมตรงคีย์บอร์ดเนี่ยหรือตัว Space Bar ยังมีดวงไฟอีกดวงหนึ่งผมเองก็งงตอนแรกเหมือนกัน คือช่วงแรกมาถึงก็กดนี่เลย ตึ๊บตึ๊บปั๊บ อ้าว กลายเป็น แอล อี ดี Flash ครับผมก็คือเป็นไฟของตัวกล้องหน้า เผื่อเวลาเราใช้งานวิดีโอคอลประชุมเรียนออนไลน์หรือ meeting เนี่ย ก็จะมีไฟมาช่วยเสริมนะครับ ให้หน้าดูสว่างมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นกดแล้วแป้นไฟที่คีย์บอร์ดไม่ติดครับ ต้องมากดฟังก์ชัน เอฟ สาม ตรงนี้อ่าก็จะเป็นการเปิดไฟ backlit นะครับ โดยสามารถเลือกปรับความสว่างได้ สอง ระดับ ซึ่งตัวไฟนะครับมันก็จะสว่างขึ้นมาจากด้านล่างคีย์บอร์ดครับไม่ได้ทะลุตัวอักษรขึ้นมา แต่ก็จะมีที่บริเวณขวาสุดของแป้นพิมพ์ครับที่ทาง Infinix เขาใส่เป็นพวกปุ่ม Home Page Up Page Down ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีคีย์ที่เล็กนิดนึง ซึ่งในช่วงแรกๆก็อาจจะมีอาการที่เวลาใครต้องการกด Enter นะครับ อาจจะไปโดนที่ปุ่ม Page Down แทน เพราะว่าตัวปุ่ม Enter ไม่ได้อยู่ด้านขวาสุด มันถูกแถบเข้ามาด้วยปุ่ม Page Down นั่นเองครับ แต่จุดหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับ ก็คือทาง Infinix เขาแยกเอาปุ่ม Power ขึ้นมาจากตัวคีย์บอร์ดครับ บางรุ่นเนี่ยเอาปุ่ม Power ไว้ในแป้นคีย์บอร์ดด้วยกัน บางครั้งก็จะไปกด Delete กลายเป็นปิดหน้าจอเข้าโหมด Standby ไปซะอย่างนั้น แยกขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ก็สะดวกดีครับ ส่วนตัวหน้าจอครับขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็น Panel ไอ พี เอส ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี ตามมาตรฐานนะครับผม แล้วก็รองรับการแสดงผลที่ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสเปคนะครับ Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ก็จะได้ Panel หน้าจอดีๆ แบบนี้ไปใช้งานเหมือนกันครับ ส่วนตัวกล้องเว็บแคมนะครับผมที่ด้านบนเนี่ยความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรก คือผมเห็นรูข้างๆสองอันเนี่ยนึกว่าเป็น Windows Hello ครับ Infrared แบบสแกนใบหน้า แต่ไม่ใช่ครับ มันก็คือตัวที่เอาไว้เปิด แอล อี ดี Flash สำหรับการวิดีโอคอลนั่นเองครับ จากภาพแล้วมาต่อที่เรื่องของเสียงครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ซึ่งช่วงเสียงที่เด่นนะครับก็จะเป็นโซนโทนกลางนะครับกับโทนแหลมนะครับที่ชัดหน่อย แต่ว่าโทนของย่านเบสหรือว่าความถี่ต่ำๆเนี่ยก็อาจจะบางไปนิดนึงตามสไตล์พวกโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าโดยรวมการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงถือว่าโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานครับอย่างที่บอกไปว่าตัวของ Infinix INBOOK X สอง เนี่ยนอกจาก Windows สิบ ที่อัพเป็น สิบเอ็ด ได้แล้วนะครับผมยังมีตัว Microsoft Office นะครับติดมาพร้อมให้เราใช้งานเลยด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดไฟล์ทำงานได้สบายๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสเปคของเริ่มต้นที่ Core ไอ สาม ไอ ห้า หรือว่า ไอ เจ็ด นะครับ นอกจากจะมีสเปคให้เลือก สาม รุ่น สาม ราคาแล้วนะครับ ยังมีสีให้เลือกมากถึง สี่ สีครับ คือมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเงินตัวนี้ครับ ซึ่งน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัมนะครับผมอย่างที่บอกว่าเขาดีไซน์เรื่องของการออกแบบน้ำหนัก balance มาค่อนข้างดีนะครับ อีกอย่างนึงคือเป็นโน้ตบุ๊กที่ไซส์ slim นะครับ แต่ว่าให้พอร์ตมาเยอะมากๆ ตั้งแต่ช่องอ่าน micro เอส ดี card นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ช่องหูฟัง สามจุดห้า พอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ มีตัว Kensington Lock อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับตัว Full Size เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบต่อจอหรือโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งช่อง พร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับผม เรียกว่าไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แยกต่างหาก แถมตัวหม้อแปลงที่แถมมาให้นะครับ ยังเป็นขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายครับ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็เป็นสายแบบ ซี ทู ซี นะครับผมก็คือสามารถเสียบชาร์จกับอุปกรณ์ต่างๆ พวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ที่รองรับพอร์ต Type C ได้เลยด้วย ตัวแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบ วัตต์อาวนะครับในการใช้งานทั่วไปเปิดไฟล์เอกสารแก้ไขต่างๆนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นการดูพวกภาพยนตร์สตรีมมิ่งหรือว่าดูผ่าน YouTube นะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงสำหรับสเปคตัวเครื่องที่มารีวิวนะครับ ก็เป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบ RAM แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ บัส สามพันสองร้อย แล้วก็ตัวของ เอส เอส ดี นั้นมีความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ เป็น พี ซี ไอ อี เอ็ม ทู ซึ่งราคาของมันอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อีก สอง สเปค สอง ราคาก็จะมีตัว Core ไอ ห้า นะครับ RAM แปด เหมือนกัน แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาคุ้มสุดๆ ก็คือตัว Intel Core ไอ สาม นะครับ Gen สิบ RAM สี่ กิกะไบต์ นะครับ มาพร้อมกับ เอส เอส ดี ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจ Infinix INBOOK X ทู นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนเวอร์ชันสุดคุ้มของ ไอ สาม นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีวางขายแบบ Exclusive เฉพาะ เจ ดี Central ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับ Infinix X ทู เครื่องนี้นะครับ อ้าว ตั้งได้เฉยเลย <laughs> เออ นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับผม แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ช่อง droidsans ด้วยละกัน เราก็พยายามจะหาพวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต gadget รวมถึงพวกโน้ตบุ๊กนะครับ มารีวิวชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงไว้เจอกันคราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ